อันพี่น้องข่อยอยากเก็บเห็ดหลายข่อยเห็นเห็ด เบิ่งเด้อข่อยสิพาไปเบิ่ง จนจนจอดรถเอาเอาคิดเบิ่ง โอ้ โอ้เห็ดไข่นี่เห็ดไข่ อะอาม
แน่นอน
แม่นบ่จนจอดรถเนาะ สิพาพี่น้องไปหาเห็ดได้เหมือน เห็ดอยู่ข้างห้างเนาะ บักหลายหนึงเนาะขี่รถผ่านเด็กจนได้จอด เลี้ยวเห็นน่ะ คูณ คนหาเห็ดบักหลายหนึ่ง แม่น
ไม่มาเท่เจ้าเท่
เต็มตาละอ่ะ
เหมือนกันครับ โลเท่ากัน
โลละบาทครับ
สามห้าสิบครับ
โอ้
นี่บอกก็พ่อข้าวเลยครับ
เอาทำที่กันเข้าไปครับ
ป๊าด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
แล้วไปหามาจากไสหรอ
ห้าสิบบาท
อืม
แม่แม่ไปเยอะมาก